ปฏิบัติธรรมบวชเนกขัมมะบารมี ชวนพบกับ บรอดแคสต์เพื่อการเข้าถึงตัวตน ด้วยวิถีทางจิตวิญญาณ
EP 5 ผิดหวังเสียใจ เจ็บ จนเกิดเป็นบาดแผลในใจ ส่งผลต่อความกลัว บาดแผลครั้งใหม่ ความบอบช้ำในอดีต การเจ็บซ้ำๆ มันช้ำระบม ระทมทุกข์ ไร้ทางออก อธิบายถึง ภาวะของการจมอยู่กับความ เศร้าใจ เสียใจ ท้อแท้หมดหวัง เพราะเกิดจากการผิดหวัง มีอาการของความ เศร้าโศกเสียใจ ปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกชีวิต ไม่ปรารถนาสิ่งนี้ และ ปฏิเสธไม่ได้อีกว่าทุกชีวิตต้องเจอกับสิ่งเรื่องราวเหล่านี้ เป็นอีกด้านหนึ่งของสัจธรรมหรือความจริง เป็นสามัญลักษณ์ เป็นสัจธรรม เป็นความจริง แม้กระทั่งบางครั้งเนี่ยความจริงเหล่านั้นก็เป็นความจริงแค่ขั้นพื้นฐาน เราก็ยังเก็บมาทุกข์ได้กับความจริงขั้นพื้นฐาน ความจริงที่เป็นของทั่วไป ความจริงที่เป็นสาธารณะ ที่พระพุทธองค์ทรงตรัสบอกไว้5ประการ ความแก่ ความเจ็บ ความตาย ความพลัดพราก และก็การ เสวยกรรมของตน หรือการเกี่ยวข้องด้วยกรรม ของตนที่มีกับบุคคลอื่น เป็นลักษณะ พื้นฐานหรือเป็น ความจริงขั้นพื้นฐาน ที่ ไม่ยากต่อความเข้าใจ แต่คนส่วนใหญ่ปฏิเสธการเข้าใจ ปฏิเสธการเรียนรู้ มีกระบวนการการฝึกฝนที่อ่อนด้อย ถ้าเชื่อมโยงก็กระบวนการทางกลไกทางสังคมไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ วิชาชีวิตศิลปะในการคิด ในวงการการศึกษามองว่าเป็นเรื่องล้าหลัง นี่คือการซ้ำเติมภาวะของความทุกข์ของสังคมในปัจจุบันเด็กเราไม่มีทักษะทางด้านความคิด ไม่มีความเข้มแข็งทางด้านจิตวิญญาณ โดยกระบวนการการศึกษาล้มเหลว ในทุกระดับ ต่อมาคนที่รับผิดชอบหรือปัดความรับผิดชอบไม่ได้ก็คือสังคม ครอบครัว พ่อแม่ ผู้ปกครอง ที่อ่อนด้อย แค่แยกแยะดีชั่วยังทำไม่ได้ ลูกถามเนี่ยตอบไม่ได้ อะไรดีอะไรชั่ว มีปรากฏการณ์เกิดขึ้นในสังคม กระแสข่าวต่างๆเนี่ย ไม่สามารถแยกแยะดีชั่วถูกผิด และไม่สามารถที่จะหาเหตุผลสนับสนุนที่สมเหตุสมผล ให้กับลูกหลานเยาวชนอนุชนของเราได้ ครอบครัวอ่อนแอ ภูมิปัญญาของสังคมอ่อนแอ ไม่ศึกษา ไม่สนใจภาวะ ที่เป็นไปของสังคม แค่หาเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง หรือสนใจอยู่กับเรื่องของตัวเอง จมูกตัวเอง แก้มตัวเอง หน้าตาตัวเองให้มันดูดี เท่านั้น หากอบโกยเงินเข้ากระเป๋าเท่านั้นจนลืมละเลย จิตสำนึกร่วมที่มีต่อลูก ครอบครัว สังคม ประเทศชาติ ศาสนา อันนี้เป็นความอ่อนแอขั้นที่2 ขั้นที่3 เป็นความอ่อนแอทางผู้ที่ทำหน้าที่ทางจิตวิญญาณ ก็คือพระสงฆ์ หรือผู้ทรงคุณที่เรียกว่าสัตบุรุษของสังคม ขาดความกล้าหาญ ขาดอุดมการณ์ ขาดกระบวนการ โดยเฉพาะหน้าที่ของพระ กลไกในวัด ไม่ได้เป็นไปเพื่อการพัฒนาบุคลากรคือพระให้เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ ในปัจจุบันพระ ทุกพื้นที่ของวัด ไม่ว่าจะเป็นวัดบ้านวัดป่า กลไกในการพัฒนาคนด้อยมาก อ่อนแอมากๆ อย่างเก่งก็เลียนแบบ จำครูบาอาจารย์ แต่การถ่ายทอดที่เป็นระบบนั้นแทบจะไม่มี หรือกลไกในการสนับสนุน กระบวนการที่เอื้อต่อการพัฒนาตนพัฒนาคน หรือพัฒนาภายในขององค์กร ของศาสนา อ่อนแอชนิดที่ล้มไม่เป็นท่า และบุคลากรที่พอจะพัฒนาได้กลับไม่ได้รับการพัฒนา บุคลากรที่มีศักยภาพพัฒนาแล้วไม่มีพื้นที่ ให้แสดงศักยภาพด้วยกลไกบางอย่างที่ถูกครอบงำไว้ด้วยภาครัฐที่มาครอบงำด้วยกลไกทางยศตำแหน่งสรรเสริญที่ ไปกันคนละทิศคนละทางกับการพัฒนาบุคลากรของศาสนาหรือกลไกของการเสริมสร้างทางจิตวิญญาณ เพราะฉะนั้นนี่คือความล้มเหลวเป็นเหตุนี้ชวนให้ดูสาเหตุของ ความทุกข์ของสังคม ความบอบช้ำในใจของผู้คนที่ ขาดการดูแล เพราะขาดความเข้มแข็งอย่างน้อย2ด้าน ด้านที่1ก็คือ ด้านภายในของตัวบุคคลที่ขาดสิ่งแวดล้อมที่ดีที่ขาดการบ่มเพาะที่ถูกต้อง ทั้งภาวะรอบตัวทั้งสังคมศาสนาไม่เอื้อต่อการที่จะทำให้เขาเข้มแข็ง หากเกิดบาดแผลในใจแล้วพอที่จะสมานรักษาตัวเองได้ อันนี้เป็นขั้นของการแก้ปัญหาปลายเหตุแต่ถ้าเป็นต้นเหตุคือเขาเข้มแข็ง ไม่เกิดบาดแผลจากเรื่องราวนั้นๆมากจนเกินไปไม่เสียศูนย์ไม่เสียทรง ไม่ทำให้เกิดบาดแผลเวอะหวะ จนเกินเยียวยาในบางท่านจากที่บางทีพลาดครั้งเดียวล้มครั้งเดียวประสบอุบัติเหตุในชีวิตครั้งเดียวเจอสถานการณ์ครั้งเดียวชีวิตพังถ้าสังคมหรือกระบวนการทางศาสนาไม่สามารถที่จะสร้างภูมิคุ้มกันให้กับ สังคมได้ อันนี้เป็นเหตุประการที่1ว่า ความเข้มแข็งในปัจเจกบุคคลเนี่ยมีน้อยจากเหตุที่ว่ามาแล้วทั้งหมดประการต่อมาประการที่2คือการส่งเสริมสนับสนุนและเครือข่าย ที่เห็นแก่ตัวไม่รับผิดชอบต่อสังคมโดยประการทั้งปวงเลย มุ่งแต่ประโยชน์ส่วนตนมุ่งแต่ประโยชน์เรื่องของ วัตถุเงินทองเป็นหลัก อย่างกรณีข่าวสื่อออกมาในปัจจุบันเนี่ยมันเกิดวิกฤตจนถึงที่สุดจึงเกิดการ feedback สื่ออย่างกรณีของหลวงปู่แสงเนี่ย เพราะ ศรัทธาในสื่อมันลดลงจนถึงวิกฤต ความไม่รับผิดชอบของสื่อเนี่ยมันเป็นวิกฤตของสังคมซึ่งสังคมเรียนรู้สังคมเริ่ม ต้อง save ตัวเองป้องกันสังคมจากสื่อป้องกันตัวเองจากสื่อป้องกันลูกหลานจากสื่อป้องกันศาสนาจากสื่อสื่อเป็นมลพิษเป็นอันตราย เป็นสิ่งที่มารุกรานสังคม ก้าวร้าว หลอกลวง แสวงหาผลประโยชน์ ขาดความรับผิดชอบคำเหล่านี้ผุดขึ้นมากมาย นี่เป็นคำจากสังคมขออนุญาตสะท้อน feedback เพราะนั้นความเจ็บที่เกิดขึ้น พระชวนดูเมื่อสักครู่บอกว่าจริงๆแล้วความเกิดขึ้นของธรรมชาติเหล่านั้น ก็มี ก็เกิดก็อยู่ บางคราวก็ชวนให้กลับมาอยู่กับ ตัวเองว่าตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยที่มันทำให้เราเจ็บเนี่ยมันเจ็บเท่าไหร่ชวนให้สำรวจความเจ็บกลับมาอยู่กับตัวเองนะ เป็นกระบวนการประการที่หนึ่ง ตัดตัวเองออกไปจากเรื่องราวก่อน ตัดตัวเองออกไปจากบุคคลตัวแปรข้างนอก แล้วกลับมาอยู่กับตัวเองว่าตอนนี้ฉันเจ็บเท่าไหร่ ฉันปวดตรงไหน กลับมาแก้ที่ตัวเองก่อน ดูว่าตัวเองเนี่ยมันเจ็บตรงไหน เจ็บเท่าไหร่ แล้วก็พาให้ตัวเองเห็นว่าตัวเองป่วยนะ ตัวเองปวดนะ ต้องรักษานะ ต้องเยียวยา ต้องดูแล อันนี้กลับมาดูแล้วก็เห็นตัวเองก่อน เห็นความสำคัญของบาดแผลที่มันเกิดขึ้นก่อน แล้วก็ส่วนต่อมาเนี่ย ถ้าเป็นเหตุปัจจัยภายนอก ซึ่งเราหวังได้น้อย ประการที่1 ดูแลตัวเองก่อน ประการที่2 เหตุปัจจัยข้างนอกที่เราจะ ให้มาเกื้อกูลเหมือนกับยากินยาทา หรือแม้กระทั่งคุณหมอพยาบาลการดูแลรักษาบาดแผลในใจของเราเนี่ย ถ้าเป็นตัวบุคคลส่วนใหญ่คนที่สร้างบาดแผลให้เราเนี่ยไม่ใช่คนที่จะมารักษา จริงไหมในโลกของความเป็นจริงเนี่ยคนที่มาทำร้ายเราช่วงแทงเราเกิดทำให้เราเกิดบาดแผลต่อให้เป็นอุบัติเหตุก็ตามเนี่ยไม่ใช่คนที่จะมารักษาเราแต่กลับกลายเป็นอีกคนนึงเป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นญาติ คนที่จะดูแลเราเพราะนั้นบ่อยครั้งที่เรา จับคู่กรณีไม่ถูกเราพยายามที่จะให้คนที่สร้างบาดแผลให้เรานะรักษาแผลให้เราซึ่งไม่ค่อยได้ผล ซึ่งถามว่ามีโอกาสไหมก็มีเพราะว่ายังมีโดยเฉพาะในเหตุการณ์เฉพาะหน้าตรงนั้นเนี่ยเขาไม่ต้องการคนอื่นเขาต้องการคนเนี้ย ที่แทงเขาเมื่อกี้ แล้วก็ยังวิ่งเข้าไปหาให้เขาแทงซ้ำอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยครับก็ บางทีบาดแผลที่มันมีอยู่เนี่ยยังไม่ทันได้รักษา คู่กรณีคือคนที่ทำทิ้งบาดแผลไว้ให้เราเขาก็อาจจะไม่อยู่แล้วแล้วเราก็มานั่งกรีดแผลตัวเองว่า ฉันถูกกระทำ แค่นี้มันยังเจ็บไม่สาใจเธอทำฉันได้ขนาดนี้ มันต้องเจ็บกว่านี้ฆ่ากันให้ตายเลยสิก็เอามากรีดตัวเอง สร้างความเจ็บปวดให้กับตัวเองด้วยบาดแผลเก่า ด้วยความคิดด้วยอดีตด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจ ด้วยความงี่เง่าของตัวเอง ที่ทำให้ตัวเองเจ็บแทนที่มีบาดแผลแล้วกลับมาทำความเข้าใจนะไม่มีบาดแผลแล้วต้องรักษานะ ต่อให้โง่ที่สุดคนโง่ที่สุดเกิดบาดแผลหนามมันตำเท้าเนี่ย ก็ต้องรีบรักษาแผลที่ตำเท้า แต่พอเป็นบาดแผลทางใจพอมันเกิดบาดแผลแล้วไม่หาวิธีการรักษาแต่กลับเอาจิงเจอเข้าไปราดหรือเอาน้ำเกลือเข้าไปราดเอาน้ำกรดเข้าไปราดเอามีดเอาไปกรีดซ้ำ เอาตัวเองเนี่ยเอาไปจิกซ้ำ อันนี้คือส่วนที่ทำให้เจ็บซ้ำๆเพราะเราไม่เข้าใจว่าตอนนั้นเราเจ็บ และเราคือผู้ที่ต้องถูกการดูแลและรับการดูแลโดยคนดูแลประการที่1คือตัวเรา ทวนนะครับ คนที่ต้องดูแลกลับมา สังเกตแล้วก็รู้สึกตัวว่าเราต้องดูแลบาดแผลนี้ที่มันเกิดขึ้นแล้วมากบ้างน้อยบ้าง และ หาบุคคลและสิ่งรอบข้างหาบุคคลและสิ่งรอบข้างที่เอื้อต่อการสมานแผลนี้โดยไม่ให้แผลมัน ลุกลาม คุกคามชีวิตของเราเกิดเป็นแผลอักเสบหรือส่งผลต่อ ชีวิตส่วนอื่นของเราได้เหมือนกันเพราะฉะนั้น การที่จะหาพื้นที่บริบทที่ดี บ่อยครั้งที่พูดมาทั้งหมดทั้งเรื่องของครอบครัว คนรอบข้าง เพื่อนสิ่งแวดล้อมหรือแม้กระทั่งสังคมศาสนาก็ยังเป็นอีกวิธีการหนึ่งที่เป็นเครื่องสมานแผลเราเจ็บแผลทางกายเราก็ไปหาหมอโรงพยาบาลทั้งที่เป็นภาครัฐบ้างเอกชนบ้างจนรู้สึกว่า ฟื้นฟูตัวเองให้กลับมาเป็นปกติมากที่สุดเพราะนั้นแผลทางใจก็เป็นอย่างนั้น เราต้องฟื้นฟูตัวเองให้กลับมาเป็นปกติให้มากที่สุด อาจจะใช้เวลาเยอะหน่อยกลับมาไม่ 100% ก็ยังดีอยู่นะครับอย่างเช่นเกิดอุบัติเหตุแล้วเนี่ยแขนคด ขางอไปบ้างอะไรบ้างบางทีกระดูกกระเดี่ยวก็กลับมาไม่เท่าเดิม ดามเหล็กมาบ้างอะไรบ้าง นั่นคือด้านกายภาพชีวิตเราก็เหมือนกัน หัวใจบางทีก็ต้องอาศัยการดามเหมือนกันกับ การใช้สังคมเพื่อนหรือแม้กระทั่งการกลับมาทะนงตนเองว่าเราจะทิ้งศักดิ์ศรีเพื่อคนอื่นทำไม เราจะทำร้ายตัวเองเพื่อคนอื่นให้โง่ทำไม ที่เราโง่มากที่สุดคือการที่เรา ไม่รักตัวเองแล้วก็เราเอาตัวเองไปให้คนอื่นทำร้ายหรือพาตัวเองไปสู่ภาวะที่เป็นวิกฤตของชีวิตเจ็บซ้ำๆและสิ่งที่ร้ายไปกว่านั้นคือการไม่เปิดโอกาสหรือการไม่ให้โอกาสตัวเองในการที่จะมีความสุข เพราะบาดแผลในใจหรือบาดแผลในอดีตอันนี้คือสิ่งที่เลวร้ายที่สุดเลยนะชีวิตของเราแค่ประคองตัวเองให้มีความสุขที่สุดเท่าที่มีได้ มีความสุขอย่างเดียวไม่พอต้องทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วย ถ้าจมอยู่กับอดีตจมอยู่กับเรื่องราวในอดีตจมอยู่กับบาดแผลไม่ต่างจากคนพิการ ไม่ต่างจากคนทุพพลภาพมือมันทำงานไม่ได้ขาแข้งมันทำงานไม่ได้ใจมันพิการ ดูแลใครก็ไม่ได้แบบนี้หรือแม้กระทั่งจะสร้างเป้าหมายใหม่ชีวิตใหม่ก็ทำไม่ได้ จะก่อเกิดประโยชน์กับใครก็น้อยเหมือนกับคนพิการตอนนี้ใจมันพิการ สติปัญญามันพิกลพิการมันวิปลาสอย่างเงี้ยไม่ได้อยู่กับความจริงนะเพราะไปอยู่กับบาดแผลในอดีต เพราะอยู่กับความทรงจำในอดีต จนไม่ให้โอกาสกับตัวเองในปัจจุบันนี่คือสิ่งที่น่าเสียดายที่สุด เพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆเลยก็คือให้โอกาสตัวเองในการที่จะได้ปรับเปลี่ยนในการที่จะได้ฟื้นฟูในการที่จะทำชีวิตตัวเองให้มีคุณค่า ถามว่ามีโอกาสที่จะเจ็บไหม ก็มีนะไม่ได้หมายความว่าไม่มีเราล้มแล้วไม่ได้หมายความว่าเราระวังแล้วจะไม่ล้มก็ไม่ใช่นะ แต่เราจะ safety ตัวเองหรือเรามีวิธีการ ในการที่จะลุกขึ้นแบบที่มัน ไม่ล้มนานหรือล้มลงไปก็ไม่แรงมากเหมือนคราวก่อน อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์แล้วก็เป็น ความรู้ เป็นเครื่องเตือนสติให้กับตัวเองได้เหมือนกันที่สำคัญที่สุดบ่อยครั้งไปที่เราเห็นว่าประสบการณ์ของคนเหล่านั้นเนี่ย ประสบการณ์ของเราเนี่ย มันสร้างความเข้มแข็งให้กับเราแล้วก็ช่วยประคองคนรอบข้างได้ด้วยเหมือนพุทธประวัติชาดกที่พยายามนำมาเล่าเนี่ย ขนาดพระอริยสาวกก็มีโอกาสพลาดครับ ขนาดพระสีติ พระอรหันต์พระขีณาสพท่านก็เคย บกพร่องในบางเรื่อง เป็นเครื่องสอนใจเราได้มากที่สุดไม่มีใครไม่เคยผิด ไม่มีใครที่ไม่เคยอ่อนแอท้อแท้หวั่นไหว ไม่เคย ล้มเหลวไม่มีบาดแผลเลยในชีวิตเนี่ย หาได้ยากแต่มันอยู่ที่ว่าเมื่อเกิดสิ่งเหล่านั้นขึ้นมาแล้วเนี่ย เป็นเหตุให้ทำร้ายเราและคนรอบข้าง มันไม่ยุติธรรม แต่ถ้าให้สิ่งนั้นเนี่ยเป็นอุปการะในการที่จะทำตัวเองให้เติบโต แล้วก็สามารถที่จะเอาสิ่งเหล่านั้นมาดูแลคนรอบข้างได้ด้วย ในบางประเด็นบางมุมเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดซ้ำทั้งแก่ตัวเองและคนรอบข้างด้วยนะ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดให้กำลังใจอย่างนี้ว่าการจะเข้มแข็งไม่เข้มแข็งอยู่ที่สติและปัญญา การที่จะอยู่กับปัจจุบันได้ ตามเป็นที่เป็นจริงมากน้อยก็อยู่ที่ การฝึกฝนและพัฒนาตนโดยเฉพาะด้านของจิตและปัญญาด้านของสติและปัญญา ก็ขอให้เจริญสติและปัญญาเป็นหลัก ส่วนที่จะสร้างความเสียหายมากที่สุดก็เป็นด้านพฤติกรรมของเรา แล้วก็ด้านของความคิดซึ่งก็ต้องระวังสร้างสิ่งแวดล้อมรอบตัวให้เอื้อต่อการที่จะได้ช่วยเซฟเรา สร้างกัลยาณมิตรไว้ที่สำคัญที่สุด ให้ตนเป็นกัลยาณมิตรของตนวันหนึ่งไม่มีใครรักเราไม่มีใครช่วยเราไม่มีใครสนใจเรา สิ่งที่เราต้องทำคือ ต้องกลับมาสนใจตัวเองดูแลตัวเองรักตัวเองให้เป็นให้ได้ ต่อให้เหลือเราคนเดียวในโลกใบนี้เราก็จะไม่ทำร้ายตัวเองเราจะไม่ทำตนเองให้ตกต่ำเหลวไหลอันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดก็ขอเจริญพร